ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู D-Max นะครับ ปี ศูนย์หก นะครับ ไฟเลี้ยวออกกระจกแล้วนะครับ เครื่องคอมมันเร็วครับ คันนี้รถได้เดิมเลยนะครับ รถไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ รถบอดี้เดิมเลยครับ สีรอบคันสวยนะครับ มีรอยบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับ ตามใช้งาน แผลสดใหญ่ๆไม่มีนะครับ ล้อเดิมๆนะครับ ยางโยโกนะครับ คัสซีสวยๆนะครับ เดิมจัดนะครับ สติ๊กเกอร์อีซูซุเดิมยังอยู่เลยครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ ยางสวยๆนะครับ รถ รถขับดีมากคันนี้ แม็กไลเนอร์นะครับ เดิมๆ ติดรถเลยนะครับ หลังคาสวยครับ รถสตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องเงียบมาก ไปดูข้างในครับ ข้างในเบาะสวยนะครับ ภายในสวยเลย กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบครับ ออโต้ ข้างหลังก็ใช้ได้ครับ วิทยุเดิมเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเลยนะครับ ภายในเบาะสวยนะครับ ไม่มีขาด หลังคงหลังคาสวยนะครับ ไฟอะไรใช้ได้ครบหมด รถวิ่ง สองแสนหก นะครับ ไม่แท้เลย เจ้าของมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ มีประกันชั้นสองบวกนะครับ ประกันสองพิเศษ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมหมดนะครับ หน้าตาเดิมหมดครับ เครื่องดีนะครับ ภาษีไม่ขาดนะหกหก ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ คันนี้วิ่งเทสมาแล้ว ขับมาจากกรุงเทพนะครับ สี่ร้อยกว่าโล จบจบแล้วคันนี้ หน้าตาเดิมครับ เดิมหมด กระบะไม่มีผุนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับสนใจดูรถวังเจ้าจังหวัดตากนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ